สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจก อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าแมคโครของเท่าแก่ผมนะครับ ไม่มีอะไรให้ถ่ายนะครับ วันนี้เราจะเปิดคลังเท่าแก่หน่อย <laughs> พอดีว่างนะครับ ซ่อมแมคโครไว้ร้อยสามห้าคันนั้นอยู่นะครับ สายแตกใต้ปั๊มนะครับ ถอดยากมากเลยครับ มันแคบนะครับ ต้องรื้อหลายเส้นนะครับ สายออก ถอดสายไฮดรอลิกออกหลายเส้นนะครับ เลยว่างเราก็เลยเปิดคลังหน่อยครับ มีไม่เยอะครับ พอได้ถ่าย พอได้ทำงานนะครับ คันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้านะครับ ใหม่กว่าเพื่อนนะครับ เป็นของเก่านอกนะครับ ซื้อจากบางนามานะครับ บางนาแท็กเตอร์นะครับ สิบสองล้อ เขาเรียกอะไรไม่รู้ หัวรุ่นนี้ไฮเทคหรือเปล่า นี่นะครับ คันนี้นะครับ ติด คันนี้ใช้หัวแยกบ่อยนะครับ ปัญหาจะเยอะหน่อย แต่ไม่มีปัญหาแบบใหญ่ๆนะครับ เป็นแค่สายเยิ้ม สายรั่ว สายแตก มันซ่อมยากแค่นั้นครับ เดี๋ยววูของเรา จอดจนสนิมขึ้นแล้วครับ ไม่ค่อยมีงานนะครับ คันนี้ ร้อยสามห้าครับ คูโบต้า คูโบต้านี่ตู้เราทำเองนะครับ <laughs> ถ้าแกบอก เดี๋ยวคนขับร้อนแดดว่างั้น อ่ะ พาไปดูเลย นี่นะครับ สายใต้ปั๊มเนี่ยนะครับ ที่เราถอดกัน มันแตกครับ แตกตรงหัวเนี่ยครับ นี่ต้องรื้อนะครับ ถอดยากครับ เราจะถอดที่นู่นครับ สายอยู่ข้างในนู่นนะครับ หัวเนี่ยนะครับ เราต้องรื้อช่วงนี้ออกครับ ถอดสายออก ถอดสายออกแล้วก็ประแจขันยากครับ ต้องใช้สกัดอย่างเดียวนะครับ นี่ก็ผมก็รอเท่าแก่ก่อนนะครับ พามาชมด้านบน ปิดไว้ก่อน <laughs> ผิดไปท่านี้เลย หามุดนะครับ เสียงก็จะแหบๆหน่อยครับ คือไปทำงานคืนมาครับ นี่ครับสายอยู่ข้างในเนี่ยครับ ตัวนี้เลย ถอดยากมากครับ มันแคบครับ เราก็ถอดสายตัวนี้ไปแล้ว ต้องถอดหลายเส้นนะครับ ถึงจะขันได้ เพราะมันแคบ ต้องใช้สกัดสกัดออก ทำงานคล่องแคล่วครับ ในพื้นที่แคบ เวลาซ่อมนี่ซ่อมยาก ก็จะมีเยิ้มๆหน่อยนะครับ ตามสภาพรถครับ รถคันนี้ซื้อเขานอกมา ถ้าแกก็ซื้อมาก็ เจ็ดแปดปีแล้วนะครับ อันนี้ ลงไปก่อน ซ่อมทีเหนื่อยครับ ดูระบบหน่อย แพมแคบ พื้นที่มันน้อยครับ เวลาถอดทรงถอดสาย สีก็ยังสวยครับ รถสภาพ เจ็ดแปด ปีนะครับ อันนี้ใช้หัวแยกบ่อยนะครับ เพราะมีลายแยก ร้อยยี่สิบห้าคันนั้นก็มีลายแยกนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เพราะมันยังใหม่อยู่ ใหม่สำหรับเรานะครับ ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มก๊อตสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ